ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ โดยchannel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค อันละค่ะสำหรับของชาวราศีพฤษภนะคะอันดับแรกก็ต้องขอ Happy New Year นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ปี 2024 นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดี มีความรัก มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับ best version of yourself นะคะ สำหรับใน episode นี้นะคะ ตัวซิดเองมาช้านะคะ เนื่องจากว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ food poisoning นะคะ อาหารเป็นพิษนะคะ นอนอยู่โรงพยาบาลนะ ก็เลยทำให้คลิปไม่ต่อเนื่องนะคะ ทั้งๆที่โพสต์เอาไว้แล้วว่าจะทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ก็จะยังคงเต็มที่กับการอ่านเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซิดเองก็ happy ดีแล้ว ร่างกายก็แข็งแรงดีแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ พฤษภ สำหรับในเดือนมกราคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเข้ามาหาพฤษภ นะคะ แล้วก็อยาก ที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ หรือเข้ามาชอบพอคุณ เข้ามามีความรู้สึกดีๆกับคุณ เข้ามามี passion อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับคุณ แล้วก็ดูแล้วเขาพยายามที่จะเข้าหา แล้วก็พยายามในการที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็น energy นะคะ เป็นไพ่ Six of Swords นะคะ 6 ดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่ Children เป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่เหมือนความสัมพันธ์มันเพิ่งแรกเริ่มนะคะ เพิ่งได้คุยกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พฤษภใน episode นี้คุณดูไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นักนะคะสำหรับคนโสดอันนี้ซิต้องพูดตรงๆ คุณดูโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับในสิ่งที่คุณอยากจะทำ plan อะไรใดๆที่คุณเคยคิดเคยฝันไว้นะคะ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องนั้นมากกว่า พอมาในส่วนของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พอมีคนเข้ามาเนี่ย คือเอาจริงๆคุณไม่ได้ปิดกั้นใจ แต่คุณเองก็ไม่ได้เปิดใจแบบรับความรัก 100% นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าก็ยังคงเปิดแง้มๆประตูหัวใจไว้บ้างสำหรับเรื่องรักนะคะ แต่คุณก็อยากจะค่อยๆดูไปก่อน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้หรือว่าในปีที่ผ่านมาพฤษภอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายมากกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อะไรหลายๆอย่างดูไม่ได้เป็นอย่างที่คิดดูไม่ได้เป็นอย่างที่หวังตัวคุณเองก็ ไม่อยากจะคิดอยากจะหวังอะไรตรงนั้นแหละนะคะ ก็อยากที่จะปล่อยให้ ทุกๆอย่างมันก็เป็นไปตามทางของมันนะคะ พูดง่ายๆคือพฤษภในเดือนนี้ปล่อยเบลอปล่อยชิลนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใครเข้ามาจะคุยอะไรกับคุณ คุณก็คุยแต่ว่าคุณจะไม่ได้เหมือนกับแบบไป สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆว่าจะเป็นรักต่างวัย เป็นต่างชาติ ต่างภาษา คนที่อยู่ไกลนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนเขาต้องการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบจริงๆ และเขาจะพูดตั้งแต่แรก เขาจะชัดเจนตั้งแต่แรกเลยว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ แล้วเขาก็จะ treat เราในแบบนั้น เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะที่ซิดเห็นนะคะสำหรับของพฤษภที่เป็นคนโสด คือจะมีคนเข้ามาที่ชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขาก็จะ treat ในไปเราในไปในเวนั้นในแบบนั้นนะคะ ที่เขาบอกแล้วว่าเขาต้องโอเค สมมติว่าเขาบอกแล้วว่าเขาต้องการความรักความสัมพันธ์แบบคนรัก เขาก็จะ treat เราในแบบนั้น ซึ่งพฤษภซิดบอกตามตรงว่ากับคนเนี้ย คือ เป็นคนที่อาจจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจตรงที่เขาเป็นคนที่รักษาคำพูดมากๆ เขาพูดอะไรเขาจะทำตามนั้น เขาบอกเขาจะดูแลคุณ คือเขาก็จะดูแล เขาบอกเขาจะ take care เขาจะพาคุณไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ คือเขาก็จะทำ คือคุณจะเห็นเลยนะคะ จากคนคนนี้ ซึ่งจุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวคุณเองอะ จะค่อยๆเปิดใจให้กับเขาก็ได้นะคะ ในอนาคตนะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะสำหรับพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ เดือนมกราคมนี้ ไพ่ เอาคำออกมาว่าอย่างไรบ้าง เอาจริงๆพฤษภก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟน หรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายหรือว่าทำร้ายคุณอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าสำหรับ ในกับคนเนี้ยคุณจะได้รับความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอะ ซึ่งมีความรู้สึกคุณจะได้รับรู้ว่า คนที่ตั้งใจที่จะเข้ามารักเราจริงๆ หรือคนที่เขาตั้งใจที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับเราจริงๆอะ เขาจะมีวิธีการเข้าหาเราแบบไหน หรือเขาจะมีวิธีการพูด เขาจะมีวิธีการดูแล take care เราแบบไหนนะคะ คนในที่จะเข้ามาหาพฤษภในเดือนนี้จะเป็นคนที่โชว์สิ่งเหล่านั้นให้คุณเห็นนะคะ แล้วก็อาจจะอย่างที่บอกไปอาจจะทำให้คุณอยากเปิดใจให้เขาก็ได้ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูแล้วก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าเริ่มต้นได้สวย แล้วก็เริ่มต้นได้ดีมากๆสำหรับในเดือนนี้นะคะเอาล่ะค่ะสำหรับคนโสดก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มี energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Page of Wands นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Passion นะคะ มองว่าสำหรับในคนคุยที่แบบเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสสูงมากที่ความสัมพันธ์จะชัดเจน หรือจะมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ซึ่งจาก energy ของไพ่ในตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมาจาก พฤษภเองนะคะ ที่เป็นคน take action หรือว่าเป็นคนที่พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนมากขึ้น เนื่องจากตัวคุณเองได้รู้ใจของตัวเองแล้วค่ะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ สำหรับคนปัจจุบันที่คุยอยู่ก็ต้องบอกตามตรงว่าก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นักนะคะ ไม่ใช่คนที่ถูกใจ กับเราได้ 100% แต่ตัวคุณเองรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ถึงเขาจะไม่ใช่คนที่เราถูกใจด้วย 100% แต่พออยู่ด้วยกันหรือพอได้ ใช้ชีวิตได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับแบบเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันได้อย่างสมบูรณ์ สมมุติว่า อันนี้เป็นสมมุตินะ สมมุติว่าตัวเราเองอาจจะเป็นคนหงุดหงิดนะคะ เป็นคนขี้รำคาญ คนคนนี้ที่เราคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบเรื่องอะไรที่มันดูเป็นเรื่องขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูหงุดหงิดดูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นคนที่คอยเบรกเรา เป็นคนที่จะทำให้เราแบบใจเย็นขึ้นอะไรมากขึ้น คือเขาจะมี ความเป็นเขาบางอย่างนะคะ จะเหมือนทำให้เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ใช้คำนี้นะคะ หรือว่าลดข้อเสียเราน้อยลง นะ เพราะฉะนั้นพฤษภคุณค่อนข้างที่จะมีใจให้กับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มีเขาแล้วเนี่ย ตัวคุณเองน่าจะได้เป็นคนที่แบบดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีเขาแล้วชีวิตคุณอาจจะแฮปปี้กว่าเดิม สงบกว่าเดิม สบายใจกว่าเดิม ประมาณนี้ ส่วนเขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไง energy ของเขาคนนั้นก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะทำอะไรก็คือค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่มากพอสมควร เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขามีความรักให้กับคุณเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วเขาเองก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดี เพียงแต่ในใจของเขาในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้คิดถึงขั้นของการที่ว่าอยากที่ จะพัฒนาในเดือนนี้หรือในตอนนี้ เนื่องจากว่าเขาเองค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของงานอยู่ หรืออาจจะหมายถึงคนคนนี้ปกติก็คือโฟกัสในเรื่องของงานอยู่แล้ว เรื่องความรัก ก็จะค่อนข้างแบบไม่ค่อยมาคิดมาอะไรใดๆเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสำหรับในเดือนนี้ซินมองว่า พฤษภน่าจะเป็นคนที่เริ่มก่อนนะคะในการที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ จริงๆตัวคุณเองจะเป็นคนที่ take action แล้วเกิดจากการที่คุณทบทวนตัวเองมาดีแล้วนะคะ ใจหนึ่งคุณเองมีความรู้สึกกังวล ว่าคนคนนี้จะยอมรับ รักหรือว่ายอมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหม แต่ว่าดูแล้วด้วยความรู้สึกที่คุณมั่นใจในตัวเองมากๆว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ค่ะ คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่แบบมันอยู่ในใจของตัวเองอะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจากตอนแรกที่คุณอาจจะมีความกังวลมีความอะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่า พอมองหรือว่าพอโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมากๆอะ ความกังวลตรงนั้นมันก็ดูจะหายไปนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพฤษภที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มกราคมนี้เป็นยังไงบ้าง พฤษภจะพูด แล้วคุณก็จะไม่ได้แคร์ด้วยว่าคำตอบมันจะคืออะไร เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณเองก็ดีสุดๆแล้วเต็มที่สุดๆแล้วนะคะ แล้วถ้าถามว่านั้นถามเลยว่าตัวเขาเองจะยอมตกลงไปต่อกับเราไหมนะคะ เขาไปต่อสิ ก็บอกแล้วว่าเขาเองก็รักคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าคนคนนี้ เหมือนชีวิตของเขาในตอนนี้ดูไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะ ถ้าสมมติว่าเรารักเขาเราอยากจะไปต่อกับเขา เราก็อาจจะต้องเข้าใจว่าในช่วงนี้เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะ ปรับปรุงหรืออะไร ไปมากกว่านี้ได้ถึงแม้จะมี status หรือมีสถานะก็ตาม เพราะว่าดูแล้วเรื่องชีวิตหรือเรื่องการงานเขาก็ดูยังยุ่งๆอยู่นะคะ ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะพฤษภ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่ามองการอ่านไพ่เป็นในอีกอย่างหนึ่งดูจาก energy ของเขาอะ คือตัวเขาเองอะก็มองว่าเราเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่ใช่เหมือนกันนะคะ เขามองว่าเราคือคนที่ดีคือคนที่ใช่เขามีใจให้เรา แต่ด้วยความที่ในช่วงเนี้ยเขาดูยุ่งมากๆ หรือว่าเขาดูไม่ค่อยที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะ บางคนน่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังดีไม่พอกับเราในตอนนี้หรือเปล่า เขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราในตอนนี้หรือเปล่า เขาก็เลยเลือกที่อยากที่จะค่อยๆแบบให้เวลากับตรงนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆคือมองว่าใจของคุณทั้งสองคนน่ะตรงกันนะคะ ต่างคนต่างมีความรักให้กัน แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าในการมองอ่ะ มันอาจจะมองไม่เหมือนกัน คุณพฤษภอาจจะมองว่าฉันมั่นใจแล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ คือฉันจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด เขาอาจจะมองว่าเขาเองก็รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณ แต่ ด้วยความที่แคร์คุณมากๆ กลัวคุณจะเสียใจ กลัวคุณจะผิดหวัง ก็มองไปว่าแล้วเขาดีกับคุณ แล้วหรือเปล่าในตอนนี้เขาดีพอไหมอะไรไหมนะคะ คือมันก็ต่างมุมมอง แต่ว่ามันจะตกลงกันได้นะคะสำหรับในเดือนนี้คิดว่ามีข่าวดีนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เอาละค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ที่มีคู่แล้วนะคะ Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่Nine of Swords นะคะ 9 ดาบ ตามมาด้วย Make the Effort นะคะ เหมือนกับว่าในเดือนนี้จะมีคนบางคนแหละที่เปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจากว่ามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป หรือมีความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งในที่นี้มองว่าน่าจะเป็นชาวราศีพฤษภเองนะคะ แต่แน่นอนเรื่องราวสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้นะคะ แต่ว่าตาม energy ของไพ่ในตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวคุณเองได้เป็นไพ่ของ The High Priestess นะคะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ซึ่งมีความรู้สึกว่าในเดือนนี้พฤษภที่มีคู่แล้วบางคนเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะกำลังอิน หรืออาจจะกำลังมี passion กับอะไรบางอย่าง กับบางเรื่องอยู่นะคะ ที่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ enjoy กับมันมากๆ ชอบมันมากๆ อาจจะเป็นสิ่งที่รอนะคะ มานานแล้วนะคะ หรือว่ามีการ คิดมีความสนใจให้กับเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีจังหวะเวลาในการที่จะได้ทำจริงๆสักทีนะคะ ทีนี้ในช่วงเนี้ย มีโอกาสได้ทำจริงๆแล้ว หรือว่าได้สัมผัสได้ใช้เวลาด้วยจริงๆ แล้วตัวคุณเองก็เลยเต็มที่ ทำให้ คุณดูไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกลึกๆนะคะ ว่าคู่ของคุณน่าจะเข้าใจนะ ทีนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขามีความรู้สึก ถามว่าเข้าใจไหม เขาเข้าใจ แต่เขาดูไม่ค่อยโอเคนะคะ กับการที่เปลี่ยนไปในแบบนี้ เพราะฉะนั้นคิดว่าในตรงเนี้ยมันทำให้ตัวเขาค่อนข้างเครียด เขาค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์บางอย่างมันมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิม เขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลว่ามันโอเคอยู่ไหมนะคะ ก็จะมีการได้พูดคุยกันนะคะ เปิดใจคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในที่นี้อาจจะหมายถึงมีคนหนึ่งคนจำเป็นที่จะต้องเดินทางเป็นระยะเวลานานนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มีคนกังวลเนี่ยว่าความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหม มันจะเกิดปัญหาขึ้นไหม เป็นอย่างนั้นไหม เป็นอย่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ แต่ว่าใดๆคือในเดือนนี้จะมีการพูดคุยกัน แล้วก็ดูจะมีการพยายามนะคะ ในการที่จะทำให้ต่างคนต่างก็รู้สึกถึงความสบายใจหรืออยากที่จะมีกันและกันอยู่ นะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาของการสื่อสารนะคะ แต่ว่าแน่นอนแหละมันจะอยู่บนความเครียดนะคะ หรือว่าอยู่บนความที่ไม่ค่อยสบายใจ เนื่องจากความกลัวนะคะ บางคนกลัวว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า หรืออะไรยังไงแบบไหน แต่ว่าการพูดคุยกัน การสื่อสารกันจะทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของ outcome ความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ก็ยังมองว่า เรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยกันอยู่ดีนะคะ การเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้คลี่คลายไปได้ด้วยดี หรืออาจจะทำให้อีกคนนึงเขาเข้าใจเราได้มากขึ้นนะคะ มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ความเครียดอะไรหลายๆอย่างจะหมดไปจะเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในที่นี้ขอแอบดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของ พฤษภที่มีคู่แล้วเนี่ยจะยังไงนะคะ ด้วยความที่ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็เลยทำให้คุณทั้งคู่อ่ะก็ยังอยากที่จะพูดคุยกัน แล้วก็ยังอยากที่จะทำมาให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ฉันมองว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างค่ะในความสัมพันธ์นี้ที่เปลี่ยนไปนะคะ ในเดือนนี้อาจจะสร้างความไม่สบายใจให้กับคู่ของคุณหรือให้กับตัวคุณเองก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลยังสามารถนะคะ ที่จะกลับมาพูดคุยกัน ที่จะทำให้เข้าใจกันได้อยู่เราสามารถไปต่อกันได้นะคะเอาละค่ะสำหรับพฤษภนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ